ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 322 ถ้าเอาทรัพย์ก็ดี สิทธิเรียกร้องจากบุคคลภายนอกก็ดี หรือสิทธิอย่างอื่นก็ดี ให้แทนการชำระหนี้ ท่านว่าลูกหนี้จะต้องรับผิดเพื่อชำรุดบกพร่องและเพื่อการรอนสิทธิทำนองเดียวกับผู้ขาย ในกรณีที่เจ้าหนี้ยอมรับเอาทรัพย์ก็ดี หรือสิทธิเรียกร้องจากบุคคลภายนอกก็ดี หรือยอมรับเอาสิทธิอย่างอื่นเช่น สิทธิในเครื่องหมายการค้า เป็นต้น แทนการชำระหนี้แล้ว กฎหมายตามมาตรา 322 นี้ กำหนดให้ลูกหนี้ต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้เพื่อชำรุดบกพร่องและเพื่อรอนสิทธิทำนองเดียวกับผู้ขาย ทั้งนี้เพราะว่าทรัพย์หรือสิทธิดังกล่าวเหล่านี้มีลักษณะที่แตกต่างกับเงินตรา กล่าวคืออาจชำรุดบกพร่องหรืออาจเกิดการรอนสิทธิ ถูกก่อการรบกวนขัดสิทธิโดยบุคคลภายนอก กฎหมายจึงได้บัญญัติมาตรานี้ขึ้นมาเพื่อคุ้มครองเจ้าหนี้ กรณีความรับผิดเพื่อความบกพร่องชำรุดนั้น ตามมาตรา 472 บัญญัติไว้ว่า ในกรณีซึ่งทรัพย์สินที่ขายนั้นชำรุดบกพร่องอย่างหนึ่งอย่างใด อันเป็นเหตุให้เสื่อมราคาหรือเสื่อมความเหมาะสมแก่ประโยชน์อันมุ่งจะใช้เป็นปกติก็ดี ประโยชน์ที่มุ่งหมายโดยสัญญาก็ดี ท่านว่าผู้ขายต้องรับผิด ความที่กล่าวมาในมาตรานี้ย่อมใช้ได้ทั้งที่ผู้ขายรู้อยู่แล้ว หรือไม่รู้ว่าความชำรุดบกพร่องนั้นมีอยู่ กรณีความรับผิดในการรอนสิทธินั้น มาตรา 475 บัญญัติไว้ว่า หากว่ามีบุคคลใดมาก่อการรบกวนขัดสิทธิของผู้ซื้อในอันจะครองทรัพย์สินโดยปกติสุข เพราะบุคคลผู้นั้นมีสิทธิเหนือทรัพย์สินที่ได้ซื้อขายกันอยู่ในเวลาซื้อขายก็ดี เพราะความผิดของผู้ขายก็ดี ท่านว่าผู้ขายจะต้องรับผิดในผลอันนั้น ผลตามมาตรา 322 ตัวอย่างเช่น ก.ไก่ เป็นหนี้ข.ไข่อยู่ 50,000 บาท เมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระ ก.ไก่ไม่มีเงินชำระ จึงได้ตกลงกับข.ไข่เอารถยนต์ของตนมาตีใช้หนี้ ข.ไข่ตกลงรับเอาไว้แทนการชำระหนี้ ปรากฏว่าเมื่อข.ไข่เอารถยนต์ไปขับ ไม่สามารถขับได้ เนื่องจากเครื่องยนต์ชำรุด เช่นนี้ ก.ไก่ก็ต้องรับผิดต่อข.ไข่เพื่อความชำรุดบกพร่องในทำนองเดียวกับผู้ขาย ดังนั้น ก.ไก่จึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมให้แก่ข.ไข่ หรือกรณีแทนที่กไก่จะเอารถยนต์มาตีใช้หนี้ให้ขไข่ แต่กลับตกลงโอนที่ดินให้ขไข่หนึ่งแปลงแทนการชำระหนี้จำนวน 50,000 บาทนั้น ขไข่ยอมรับเอาไว้ แต่ปรากฏว่าที่ดินแปลงดังกล่าวนั้นตกอยู่ภายใต้บังคับแห่งภาระจำยอมของคควาย อันเป็นเหตุให้คควายนั้นเข้ามารบกวนขัดสิทธิของขไข่ที่จะได้ครอบครองที่ดินแปลงนั้นโดยสงบสุข ดังนี้กไก่จึงต้องรับผิดต่อขไข่ในการใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการรอนสิทธินั้นทำนองเดียวกับผู้ขาย นอกจากกรณีของการที่ลูกหนี้ต้องรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องและเพื่อการรอนสิทธิเกี่ยวกับกรณีที่เอาทรัพย์สินมาตีใช้หนี้แล้ว ความตามมาตรา 322 นี้ ยังใช้บังคับตลอดถึงกรณีที่ลูกหนี้เอาสิทธิเรียกร้องจากบุคคลภายนอก หรือสิทธิอื่น ๆ มาตีใช้หนี้แทนการชำระหนี้อีกด้วย